สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจตุพรฟาร์มนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับพ่อพันธุ์ ของ ทางโชคเนรมิตฟาร์มนะครับผมนั่นก็คือเจ้าวีโก้2ล้านนะครับ YZ243/1 นะครับ ตัวนี้นะครับเจ้าวีโก้ตอนนี้ก็ผลงานเริ่มออกมาเยอะแล้วนะครับ เริ่มออกมาเยอะให้เห็นแล้วนะครับใครที่ ผสมไว้นะครับหรือว่ามีผลงานเราก็สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับผม ซึ่งผมไปเจอตัวจริงอยู่ที่งานบรบือนะครับผม งานประกวดควายและ โคลูกผสมบาร์มันนะครับที่งานมันแกวบรบือนั่นเองนะครับเราได้มีโอกาสได้ไปก็ไปเจอกับพ่อพันธุ์ตัวนี้วีโก้2ล้านนะครับผมที่ เสี่ยตู่เจ้าของโชคเนรมิตฟาร์มนะครับผมได้นำมาโชว์ให้พี่น้องเกษตรกรชาววัวเราได้ชมนะครับ ซึ่งผมไปเห็นก็โอเคครับเรื่องมัดกล้ามเนื้อก็ใช้ได้ครับบรรทัดหลังตรงครับซึ่งเป็นวัวที่อายุน้อยอยู่นะครับ อายุยังเล็กอายุยังน้อยนะครับยังสามารถโตได้อีกส่วนเรื่องเนื้อหนังนี่ก็ใช้ได้ครับ เขาก็จะเด่นเรื่องโครงสร้างนะครับกระดูกโครงสร้างก็ ใช้ได้ครับค่อนข้างใหญ่เลยแล้วก็มีลำตัวที่ยาวนะครับ มีความลึก แล้วก็เม็ดสีนี่ก็ เม็ดสีก็ แดงเข้มดีนะครับจะมี เป็นด่างนิดหน่อยนะครับแต่การส่งลูกของเขาก็น่าจะเฉียบขาดหรือว่าส่งลูกแดงปอดก็คอมเมนต์ได้นะสำหรับใครที่เห็นผลงานแล้วซึ่ง ผมก็ได้ไปเจอกับได้เห็นของพี่เลี้ยงวัวด้วยกันนะครับผมเลี้ยงบราห์มันเลือดร้อย ก็คลอดออกมา2ตัวนะครับก็โอเคเลยนะครับกระดูกโครงสร้างในความลึกแต่ว่าเรื่องความลึกกับลำตัวยาวนี่ถือว่าใช้ได้นะครับตามที่ผมเห็นมา เนื้อหนังนี่ก็โอเคเลยนะครับ ยังไงก็ หวังว่าวีโก้2ล้านก็คงจะเป็นพ่อพันธุ์อีก1ตัวที่เกษตรกรพี่น้องชาววัวเราเลือกใช้นะครับ ไม่ได้มาอวยหรือไม่ได้มาโปรโมทนะครับก็ไปเห็นมาก็อยากจะมาแบ่งปันว่า ในโปสเตอร์กับตัวจริงเป็นยังไงนะครับให้พี่น้อง เกษตรกรชาววัวเราตัดสินใจเองนะครับผม ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับตามที่ผมเห็นผมก็ รีวิวในความคิดของผม ในความจะว่ายังไงในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับแต่ว่าอยากมาให้พี่น้องเกษตรกรชาววัวได้เห็นว่า ตัววัวเป็นแบบนี้นะลักษณะเขาเป็นอย่างนี้นะ ถ้าเราดูแต่ในโปสเตอร์เราก็ไม่เห็นการเคลื่อนไหวของเขาเนาะ นี่ครับก็ให้ดูกันชัดๆไปเลยว่าเนื้อหนังเป็นยังไงนะผมกล้ามเนื้อเป็นยังไงนะครับตะนงตะนอก หน้าตาเป็นยังไงนะครับ โอเคครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องจตุพรฟาร์มด้วยนะครับสวัสดีครับ